ชีวิตพอพูดไม่ออกแล้วบอกมีตุกเสียแล้วหรือวีนาลูกรัก นี่ตุกใจนะ เมื่อพอหมดมันมาปรากฏในกรุงศรี มันมีความแล้วต้องการจะวิวา อ๋อนั้นหรือกับลูกวีจะให้ทำพิธี ได้มีการวิวา เราเป็นมนุษย์แล้วสุติตุกใจหนักต้องคิดนะ เมื่อเงาพูดพี่แล้วนี่ก็สู้ประมา งากมียอมรับของนับดินสิ้นจีว่ามันยกกองตับปูดเปตา นี่หนุ่ยนี่มาลาวี อพอจึงได้พัดพ้นไว้ก่อน ตอนนี้ตอนที่พอหมดมาสู่ขอ เราพอจึงได้ปัดป้อนแวก่อนตอนมันมาสู่ข้อเรารีโร นี่คือการบอกปัดไม่ว่าสละนี้ เออนี่วีนาลูกรักของพ่อ พวกข้าราชบริพารเสนามหามาตย์เนี่ยหลายคนเขาหาว่าพ่อนี่เป็นกษัตริย์ที่ขี้ขลาด ไอ้พ่อมดทลายกันมันไม่ได้ติดต่อสู่ขอเธอเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วพ่อก็บอกว่ายินดีจะยกให้ เสด็จพ่อค่ะ ลูกวีนาข้าพระไข่ค่ะ เสด็จแม่ค่ะ ชีวิตหนูได้เจริญวัยเติบโตขึ้นมาถึงวันนี้เพราะพระกรุณาของเสด็จพ่อ ด้วยความกรุณาของเสด็จแม่ ถ้าเสด็จพ่อจะยกกองกำลังไปสู้กับพ่อมดมันคงไม่มีโอกาสจะสู้มันได้ แต่เป็นกองทัพที่มาด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์มีความชำนาญในเชิงรบพ่อไม่เคยวิ่งหนีพ่อไม่เคยกลัวกองทัพไหนแต่กองทัพที่มันมาโดยตามนุษย์ไม่เห็นนี่เป็นสิ่งที่เราต้อง มีความหวาดกลัวลูกนะ ลูกจะขอยอมถวายชีวิตดีกว่ากับเสด็จพ่อ ไอ้เสด็จพ่อได้ประกาศแต่งงานไม่ใช่เลย หนูรู้ว่าพ่อมดตะไลกันมันต้องการชีวิตมนุษย์ไปเพื่ออะไร ลูกรักของแม่วีนาทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะลูก เสด็จแม่คะ ทางออกอื่นใดที่มันจะดีไปกว่านี้ ถ้าเราต่อสู้เราตายกันหมดทั้งประเทศชาติ แต่ถ้าหนูเสียสละชีวิตเพียงผู้เดียวเนี่ย
หน่วยกล่าวหน่วยกระหม่อมก็ดีจะ
ทำไมนายพูน
คือพอหมดที่มันได้มาสู่ข้อพระธิดาวีนานี่ กล่าวกระหม่อมคิดว่ามันคงล้างแค้นไปเจ้าค่ะ
ล้างแค้น
พระเจ้าค่ะ
ล้างแค้นอะไรฉันเคยไปทำอะไรพ่อมด
พระองค์ไม่ทรงทำอะไรจริงกับแต่ว่าข้าราษฎรของพระองค์ไปทำให้พอหมดเจ็บใจ
เรื่องอะไรนายพูน
แย่งก้อยมันนะ เพื่อนอยู่ประจิกแล้วก็แย่งตุ้งปุยไปอมอมอม เอาไข่หมดมามั่งเอาแม่ปีกมั่งไข่ชานมั่ง อันนี้เพื่อนไม่ได้รองรังพอหมดมันก็แกน
นี่ถ้าไม่รู้ไม่ต้องพูดนายพูน มีความรู้ขั้นไหนที่มาพูดพ่อมดอะไรที่พูด
นะไว้ต้องการเดือนแล้ว เราจะแสดงความคิดเห็น
ไอ้คำว่าพ่อมดนี่นายพูนเข้าใจไหมว่าอะไร
เข้าใจไปแล้วครับ
เป็นยังไงนายพูนพ่อมดอ่ะ
มันตัวเกี้ยวแล้วยังไง คือต่อไปปีกรุดแล้วมันจะบินออกจากรังก็เรียกว่าออกรังไปหารัง
อะไรนาย
พูนพอหมดไปยังไง
เคยเห็นหรือ
เคยเห็นกระหม่อมเคย ไปตำหัวหน้าตั้งข้างหน้าพอหมดจะคอยทำดูจิก โลกหมดก็โกรธกับเจ้าว่ามันปลื้มก็มันจึงนี่พอหมดมันตื้อให้ประชาชนหยุดในการที่จะแย่งก้อยมัน
มดอะไร
มดแดงครับ
หยุดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูด คำว่าพ่อมดคือผู้ที่มีเวทมนต์คาถาผู้ที่ใช้ไสยเวทไสยศาสตร์ เขาเรียกว่าพ่อมด
โอ้คนละหมดนั้นเร็วมือจะเล่นกันไม่รู้เรื่องกู หัดนักเคยเล่นเรื่องนี้นะนักหน้า นั่นเรื่องดาวประชุกอย่างนี้ก็ให้ใกล้เนี่ยกูได้เลยแหละใกล้นู้นไปแล้ว เรามันก็วิบหมดแล้วไม่เหลืองเลย แต่ยังไม่รู้เลยอย่าตั้งไม่ก้องเลยไม่รู้เลยอย่าเล่น นั่นเรื่องจะลาดก็ป่าไปอยู่ห้องไอ้ที่อยู่แล้วกูยังนอนฮอตอยู่เลยยังรู้เลย เบอร์ออกจ้ามาอย่างนี้เจอจ้องออกเจ็ดอยู่เลยออกแล้วเลย ไอ้กวางไม่รู้นี่
พูดกับใครในพูน
พูดเองกวางเองนะ
ไม่ได้ถูกสองปีนี้พ่อคิดอย่างนี้
ทูลกระหม่อม
แต่ทางที่เราจะหาทางออกนะหม่อมฉันคิดว่าลูกวีนาเนี่ยเป็นผู้ที่มีน้ำใจประเสริฐ ผู้ที่มีน้ำใจประเสริฐเนี่ยจะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มกันรักษา คือพ่อจะออกข่าวหาคนที่มาปราบพ่อมดใครจะปราบได้นะเสด็จพ่อ พ่อมดเนี่ยนะก็เหมือนเสด็จพ่อรู้อยู่แล้วกองกำลังของนครเราก็จะสู้ไม่ได้ ลูกวีนา ความสามารถของมนุษย์มันมีทุกอย่างลูกคือทุกอย่างในโลกนี้มันไม่สิ้นไม่สุด เราบอกว่าสิ่งนี้ดีแต่สิ่งที่ดีกว่ามีอันนี้มันแข็งแรงแล้วสิ่งที่แข็งแรงกว่ามีจริงไหมนายพูน
เราไม่แรงก็ตามละ เป็นข้าราชบริพารไม่แรงก็ไม่มีความรู้แรงมาก็ทำตามอยู่อย่าง
จริงไหมนายพูนว่าสิ่งใดในโลกนี้มันไม่มีที่สิ้นสุดเหนือฟ้ามีฟ้า
แน่นอนเนื้อฟ้ามีฟ้าเนื้อม้ามีกี่เรือนเนื้อเกลือนมีสีมาเนื้อหน้ามีปุ๋ย เราว่าสิ่งนี้แกล้งแล้วยกตัวอย่างมันผูกเก้า
ทำไมนายพูน
ผูกเก้าแกล้งแล้วแต่ว่าแม่โกแกล้งมาเลย ขุดจ้าจำใจเข้าใน
แหมนายพูนพูดมองเห็นภาพเป็นคนเก่ง
ได้ตรงกันแม่นปีนี้ อันนี้แมคโครเราว่าแกล้งขุดเข้าได้นิ่มกินแมคโครได้เลย ญี่ปุ่นกินมาราคากันหนึ่งสิบล้านนิ่มไม่บริษัทกินเรื่อยไปได้เลย แมคโครก็แมคโครกินตีนกาบลุด
แสดงว่าสนิมนี่มันแข็งที่สุด
ไม่แปรดาใจเลย นิ่มใจดีปลือดาใจกัดแววเบลือนเปิ้นแป้งเลย ดาใจกัดนิ่มได้จริงแต่พอลงห้วยลงคลองกองนาหมดไปกันเห็นไหมใจมันมันนี่แกล้งจริงดาใจพอตกน้ำปอนน้ำก็เหมือนบอกคนแรงแห้งปืดเหมือนกันคนก็เหมือนบอกไม้กิโลมาเตะตกกับเกย ได้ตรงกันแม่นู่นนี่
นายภูนี่ความรู้ดีนะแต่พูดมากไปหน่อย
ไม่ได้ลาวกว่านี้
พ่อจะออกข่าวให้ประชาชนก็มีความสามารถมาคิดต่อสู้พ่อมดแทนเราลูก แล้วใครจะกล้าเสี่ยงชีวิตคะเสด็จพ่อ รางวัลนี่ลูกรางวัลมันยอมนำให้คนกล้าเสี่ยง พ่อจะตั้งรางวัลไว้อย่างนี้แต่บุคคลนั้นมีครอบครัวแล้วจะแบ่งผลประโยชน์ของพระมหานครโครนไปครึ่ง แต่ถ้าบุคคลนั้นยังเป็นโสดลูกวีนาเธอพร้อมไหมลูกที่จะแต่งงานกับคนที่เก่งกว่าพ่อมด หนูพร้อมทุกเวลาค่ะ แต่หน้าตาก็ไม่หล่อลูกไม่สำคัญกับเสด็จแม่ขอให้ก็ช่วยเหลือประเทศชาติไว้ได้ช่วยเหลือชีวิตหนูไว้ได้ เป็นนั้นว่าพ่อจะให้นายพูนออกข่าวนะลูกนะ
ค่ะ
นายพูน เราตัดสินใจแล้ว เราจะเสี่ยงดวงกันละนายพูนคราวนี้ใครมาปราบ ได้คนนั้นน่ะ มีวิธีจะได้รับรางวัลสองประการ ประการที่หนึ่งถ้ามีครอบครัวแล้วก็รับผลประโยชน์จากนครโครนบครึ่งหนึ่ง ถ้ายังไม่แต่งงานแต่งงานกับลูกเราแต่อายุไม่ควรเกินสามสิบห้าปีและไม่น้อยกว่ายี่สิบปี
บุคคลนั้นจะเป็นใครก็ได้
ได้ทั้งนั้น
แม่ นำประเทศประหงยาปุตุเฮ้ย เดี๋ยวนี้คุณเจ้านายเจ้านากไอ้มีความสามารถที่วันนี้เคยมีวิชาความรู้
มาปราบพ่อมดเลย
อาจารย์สมมติว่ากลางกระหม่อมนายพูนปราบได้
นายพูนแต่งงานกับลูกเราเลยยังเป็นโสดใช่ไหมครับอายุเท่าไหร่
เหยียบก้าวมาเยากะ องค์ยิ่งวินานจะกล่าวกระหม่อมสามารถเอาพอหมดแม่หมดลูกหมดลงในตุ้ง คนละหมดหลาวกูกันนี่
ฉันก็แต่งงานกับนายพูนทันทีนั่นแหละ
ไม่ทรงรังเกียจ
ไม่
พระแม่เจ้าจิตติมา
ก็รับนายพูนเป็นลูกเขย นายพูนแต่งงานกับลูกเราแล้วจะตั้งให้เป็น เอ่อ มกุฎราชกุมาร ฝึกงานอยู่สักสามเดือนแล้วก็เป็นองค์ราชา
อย่าละก็เลยจะจำจำไม่ได้ตายก็เร็วกูเลย แต่ว่าชื่อไม่เคยรับกัน แม้ตั้งชื่อลูกไม่เพื่อไว้ตัดด้นอย่างนี้งวยเลย ข้าราช ราชกุมารมกุฎราชกุมารปูนไม่ลงกันเลยนั้น มกุฎราชกุมารนั้นช่วยเลยแต่ว่าพอปูนมันรู้จัง องค์ราชาปูนอ่ะ ไม่ไม่ก้าวนะเลือดไม่ก้าวแกงดีแต่ว่าตัวจะ เราก็ม่อมรับภาระหน้าที่กับจะนำข้าวของพระองค์ไปเผื่อสู้บุคคลที่มีสติปัญญาสามารถ
อย่าออกข่าวให้มันเออกระเริกเกินไปนะเดี๋ยวพ่อมดรู้ข่าวแล้วยุ่งนะเราผัดผ่อนไปสองปีต้องให้ได้ก่อนภายในสองปี
เราก็ม่อมตุลาชื่อป้าโมอาที่มีใจเวทใจยศาสตร์มีความสามารถใช่ลาก้อนไปแล้วกัน
พระจอมวังทรงสั่งความไปตามคิด เพื่อมีบัณฑิตหรือผู้รู้ นี่น่าจะมาสู้กรุงศรี ราชนาพอหมด เราพอยังไงครองราชธานี ตำนาตีเราโฆษณา ตามรับสั่งราชัน
นี่ก็ว่าแล้วคนเรานี่พี่น้องเออความสามารถมันแล้วแต่ในการนี้เรื่องการโฆษณานี่ผมก็เห็นใจแต่ถ้าเราไม่โฆษณาคนมันไม่รู้แลโทรทัศน์ดาวประทุกก็มั่งตบตบอยู่เฮ้ยครีมรีจอยนะดูมาจากไหน อันนี้เหมือนกันกับไอ้เรื่องนั่งลุงโนราลิเกป้าต้องโฆษณาตั้งเพลงวันนี้ก็เวลานักเดียวใจ ไม่นายเพราะว่าตัวเดียวพระองค์ทรงรับสั่งแล้วรัดตรงใจก็เจอกระจิงแดงไงแล้วเจ้าภาพก็เจอขึ้นมาร่างจริงไรยังต้องโฆษณากันอย่างนี้ เออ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  กินแกงปลาโดตัวเจ้าอย่างวันนั้นเจียงดี ว่า เป็นมันเลยเจียงบ่ได้กินแกงบ่ได้ต้มข้าวหมูก็แล้ว วันนี้วันที่สิบเจ็ด เดือนมิถุนา สิบเจ็ด มิถุนาตามเวลา รับสั่ง
เดี๋ยวนี้พ่อมดมันเข้าวัง ยายที่นั่งจงเน้นใจ มันมาก็พระธิดาวีนา องค์ราชา กลุ่มประไทย โลกเรานี่เคยจะหยอกง่ายพี่แล้วแม่ หาคนดีๆมาให้ หาคน ปราบพอหมด บอกไปหมดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เจ้าไรเจ้าหน้าเจ้าฟ้าเจ้าร้วนอยู่ดงอยู่กวนก็ยกง่ายเป็นเยอะ นำพาประเทศชาติให้ประชาชนปลอดภัย ไม่ว่าเป็นใครเชิญเข้ามารา ออกจากบ้าน ออกจากบ้านนายปูนไปโฆษณาข่าวเอ้ยตามเรื่องราว เรื่องราวขององค์ราชา ไปตัวมาถึงตีเมืองตรัง อีกหนึ่งชั่วโมงมันก็ถึงตีห้า จะไปงานในละวันนี้นึกในทันทีตามสัญญา ปีปิมรับเอาไว้ปีแล้ว สิบเออสิบเจ็ดมิถุนา ต้องไปให้ถึงวัดบ้านสวน ปูนตีด่วน ก่อนเตหา บ้านมาตั้งเข้าจอ ลงมาถึงบ้านนา กลางทางก็แคว้นลูกบังกุด ปูนหยุดหยุดดูแต่ตา อยากกินอยากกินจังเสีย แต่เปียปูนไม่นำมา ผ่านมาถึงควนดินสอ เป้าลูกล้อตามว่าไปในลา บอกว่าไป วัดบ้านสวน ลูกเป้าบอกว่าเคยไม่ตามไปแล้วนะ ผ่านมาถึง สี่แยกเอเชีย เปลี่ยนเกียร์เลี้ยวซ้ายไปข้างหน้า บ้านมาโรงเรียนตุงขึ้นนั่งพบกันอีกครั้ง หนึ่งกรกฎา มาถึงไสยา เลี้ยวมาทางขวา ป่าก็มาลาดควนนุน คืนว่าซื้อกันนายพูนได้มา คิดถึงจ่าสักจารัต พี่
บ่าวกองผมในดาบคมก็ยังมา ขอบคุณ ดาบมานี่ พอดีเราก็เลี้ยวไปทางขวา มาถึงหน้าวัดบ้านสวน ด่วนเพราะเสียเวลา ถ้าไป นมัสการตามอาจารย์พรหมอาจารย์ของผม ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลต่างไปรักษาคุณอะไรยังมิได้ไปเยี่ยม คิดถึงก็รบตลอดเวลาไม่สบายต้องไปเทศนาธรรมทุกวันเช้าค่ำ ไม่หยุดไม่เว้น หายไวไว ทุกคนอยากจะเห็น ท่านอาจารย์กลับมา ถ้าเดียวใจตั้งปีพิมพ์และน้องบ่าว น้องก็เข้ามารับตีโรงนั้น ดีใจเสียจัง พี่ชายจ๋าคำลงแล้วกินข้าวกินปลา ตามสัญญาสิบเจ็ดทุกปี ทำบุญ ถึงคุณพ่อเกลียง มาอีกแล้วปีนี้พระครูบุญรายอยู่สิงคโปร์ก็ยังมา ศรัทธาทุกทุกปีอาจารย์นภิสารชนะสงคราม อาจารย์ใหญ่ก็รวมใจอย่างแรงจะลองกำแพง กันคืนนี้ขอบนะพระคุณ ก็พระคุณพี่น้องมากมายตั้งไกลตั้งไกลมากมายมากมีโอ้ นึกว่าใครเด้อมาจากภูเขาทอง ก็แล้วคุณพ้นนั้นเจ้าก้องโลกซีดู อาจารย์สมบูรณ์ก็ยังอัตราใจดีคุณนิยมโกตกเสียงวันนี้ก็ยังนำที่มันมา จะรักขอบพระคุณกันทุกคนได้มารวมกุศลสิบเจ็ดมิถุนา ไปกินข้าวบ้านปีพิมพ์บ้านเปียด อิ่มหนำสำราญนักหน้าขับข้าวมากมายโอ้ยที่ยกมา แล่ตา มากมีไอ้นี่ข้ามู่ปากครองไอ้ก้องที่ร้อยอากาศไอ้นี่ความู่ตัวควาแก้วกับกินจานพอดี ปักนอตั้งโลกเงียนกับกุยใจไอ้ยักษ์ยกไม้ตั้งมากไม้มากมี ไอ้นี่แกงส้มกระร้อยนักหน้าพูนจอบตลอดมา อาทีนี้กินก็ไป กินก็ไปกินก็ไปทั้งมากมายมากมีตักตัวนั้นยกตัวนี้ก็ดีทุกตัวไป ลายตัวลายตัวก็ไม่ร้อยมันตัวไหนเดี๋ยวใจพี่พิมพ์ก็ยกมาตัวใหญ่ หัวใหญ่พูนกินแล้วติดใจ นั่นคือหัวดอ สระโอ ว่าดูนะไม่ใช่ว่าเออนั่นดอสระโอนะอยากเอาใจพิษนะ ต้องเจอหนึ่งว่าเฮ้ยปงปงหลักกันจริงมาต้องกวนกันเดียวขอบคุณมากนะครับไปจากก้องพึ่งหมอรบไปกันจะใจจ้าแม่แล้วนี่ ประกันไว้แล้วไม่พึ่งนี้ไม่รู้พึ่งก้อยใจเอาใจเอาแหละบัตรประชาชนก็ไม่รู้ว่าก้องก้อยอืมเนี่ยครับขอบคุณทุกคนที่จ้ามาจ้าไปครับนี่ก็เอาเรียนซิปมาจะตุ่มมาจะรัน โอ้คว้าเบียร์ตาลายแล้ว
โฆษณาบอกเรื่องราวหรือข้าวเจ้าวัง มีรับสั่งปูนออกมา หาเหตุผล หากผู้ใดวิเศษมีเวทมนต์และเชิญผู้คนเข้าปารา ตอนนี้ปุ่นจะกดสนาความ อ่อนน้องกดสนาความ จะโซ่ตกหรือเรายกดีใหญ่ นี่มายังไฟพอหมด น้ำปรากฏ อริดเดชเยี่ยมแล้วเป็นผู้ที่เยี่ยม อยู่เวกแล้วผู้เข้าเวผ่านบรรพต สิ่งคาราเหล่านี้ก็มาชานาน ไปลงรักตาวานานง นั่นคือองค์หญิงวีนา ไปติดต่อก็แต่งงานหรือกับองค์กษัตริย์ แต่พระองค์ได้ทรงมาปัดป้อง เรามานอนคิดถึงปริศนา เหตุจะไม่ถึงสองปีถึงจะได้วิวาหรือองค์ราชา จะมาเล่นจิวหากับเรา ออตั้งอากว่าปิดสัญญา ออตั้งฟาราเราต้องเสีย เราหากว่าผิดสัญญานี้ตั้งภาระต้องเสียหาย นี่ช่วยไม่ได้เมื่อพระองค์หรือกระทรงโอเรา <laughs> องค์ราชาเทพนุสิทธิ์ ทำไมพระองค์จะต้องผัดผ่อนการวิวาห์ระหว่างข้ากับองค์หญิงวีนาถึงสองปีล่ะฮะ องค์หญิงก็พร้อมข้าก็พร้อม เราต้องการสาวบริสุทธิ์มาทำพิธีพลียันถึงพระแม่เจ้าเทพกาเลียนยิ่งใหญ่ อายุของเราจะได้ยืนยาวไปอีกหลายสิบปี ในครบรอบสิบปีทุกครั้งข้าจะต้องหาสาวพรหมจารีองค์หญิงวีนาเป็นผู้มีความเพียบพร้อมทุกประการ <laughs> การวิวาห์ของข้าก็คือวิวาห์มรณะนั่นเองมันไม่ได้มีอื่นใดแต่เมื่อพระองค์ต้องการจะผัดผ่อนไว้สองปี แล้วจะหาบุคคลมาเพื่อต่อสู้กับข้า <laughs> องค์ราชาเทพนุสิทธิ์ บางทีพระองค์อาจจะไม่ทรงทราบว่าสวรรค์ยังไม่ได้สร้างบุคคลที่เอาชนะพ่อมดอะไรกันมาเนี่ยยังไม่มี เพื่อความไม่ประมาท เราจะส่งให้ภูตผีมรณะของเราซึ่งมนุษย์มองไม่เห็น ได้เข้าไปเพื่อที่จะได้ คอยสืบข่าวราวความ ด้วยอำนาจฤทธิเดชแห่งเรา ภูตผีที่ว่าผู้มีความรู้ความเห็นในยามดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตกเรียกกันว่าเวลากลางวัน จงได้ปรากฏออกมาเพื่อจะรับ ใช้ในอำนาจหน้าที่ของเราณ บัดนี้ แม่เอ้ยเงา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  รายงานตัวให้ข้าทราบ เราคือภูตผีผู้มีความรู้ในยามกลางวัน เรียกว่าภูตผีที่ว่าตามที่พ่อมดได้เอาอำนาจเวทมนต์มาทำให้เราอยู่ในอำนาจเวทมนต์ไปไหนไม่ได้ ปล่อยให้เราไปผุดไปเกิดหยุด อย่าได้พูดถึงคำนี้อีกต่อไป <laughs> สร้างคุณงามความดีเป็นที่พึงพอใจของข้าสักวันหนึ่งจะได้มีโอกาสไปผุดไปเกิดตามเวรตามกรรมแต่ตอนนี้เราจะมีความจำเป็น แกได้รับใช้ข้าก่อนได้ยินไหมได้ยินแล้วแม่ จะง่ายไปได้ทำได้ก็มีคำสั่งมาเถิด แนบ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  อิ้วแม่เอ้ยทำบุญทำกุศลในเรามั่งเอาละเอาละ บาดเจ็บจ้า ลุกขึ้นมา เอาอีกไหมไม่เอาแล้วกูว่าแล้วแม่เอ้ยเข้าสู่พระมหานครโครนบ ติดตามสืบข่าวองค์ราชาเทพนุสิทธิ์พระองค์จะมีความซื่อตรงต่อเรา เกี่ยวกับเรื่องการวิวาห์กับองค์หญิงวีนาหรือไม่ ถ้าหากว่าพระองค์ยึดมั่นในคำสัญญาก็อยู่เฉยๆไม่ต้องปรากฏตัวให้มนุษย์มองเห็น ถ้าหากว่าพระองค์ห้าคนมาปราบพอหมดจัดการเกณฑ์ข้าประชาชนสั่งสอนบทเรียนบทแรกแล้วนำข่าวมาแจ้งให้ข้าทราบโดยรีบด่วน ได้ยินไหมได้ยินแล้วแม่เอ้ยไป <laughs> ความลับในยามกลางวันไม่มีอีกแล้ว แต่กลางคืนมนุษย์มันก็คิดทำในสิ่งที่ ไม่ซื่อสัตย์ได้เหมือนกัน เราจะเป็นต้องให้พูดราตรีเป็นผู้ที่มีความล่วงรู้ ผู้ที่เห็นชัด ด้วยฤทธิเดชอำนาจของเวทมนต์อันลึกซึ้ง ภูตผีที่หลับลึกจงได้ฟื้นขึ้นมาเพื่อจะรับฟังคำสั่งของข้า ภูตราตรี เออเงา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  มาแล้วภูตราตรีผู้ที่อยู่ในเวทมนต์ของพ่อหมดเดินทางเข้าสู่นครโครนก ทำงานประสานกับผู้ที่ว่า อย่าไปเห็นแก่ของเส้นสังเวยนะโทษจะหนักได้ยินไหมได้ยินแล้ว เบี้ยเลี้ยงไม่มี ต่อไปนี้น้ำค้างทุกหยดมดทุกตัวก็ไม่เป็นความลับแก่เราอีกแล้ว ดีใจนักคราวนี้ก็มาพัก เราเพื่อจะรอฟังข่าว จะได้รู้เรื่องราว เราของพระเจ้ากรุงศรี ออดร้องเปตาภูติวาและราตรีมุงตานีโครโน อนั้นหรือหวังจะไปพบว่า อเพื่อจะก้าวไปพบว่า